สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านนะคะ ก็วันนี้มีรายการพระสวยๆหลากหลายรายการค่ะ รายการพิเศษมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยค่ะก็สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ น้องหญิงก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเป็น EP พิเศษนะคะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่รายการละ 300 บาทค่ะ พิเศษรับคู่อยู่ที่ 500 จัดส่งฟรีไปรษณีย์ไทยค่ะ พี่ๆชื่นชอบองค์ไหนลำดับรายการที่เท่าไหร่บอกน้องหญิงได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อน้องหญิงพระบ้านค่ะ เป็นเบอร์โทรและ ID Line ค่ะ เป็นเบอร์เดียวกันค่ะ 064 973 8168 ค่ะ พี่ๆสามารถสแกน QR Code ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนรายการที่เท่าไหร่บอกน้องหญิงได้เลยค่ะ ขอชมภาพเพิ่มเติมทักไลน์เข้ามาหาน้องหญิงได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องหญิงเริ่มรายการแรกเลยนะคะ ขออนุญาตขยับให้ชมใกล้ๆค่ะ องค์ที่1พระสมเด็จปกโพ9ใบค่ะพี่ๆ เปิดให้รับชมแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่2ค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่3ค่ะ หลวงปู่ไข่ค่ะ EP พิเศษวันนี้นะคะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่300นะคะ รับคู่อยู่ที่500ค่ะ พิเศษมากๆเลยค่ะ รายการที่4หลวงปู่หมุนค่ะ ชื่นชอบองค์ไหนรายการที่เท่าไหร่โทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ หลวงพ่อพรหมค่ะ องค์นี้พิเศษมากๆนะคะ เลี่ยมกรอบสีทองแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะพี่ๆ องค์นี้เป็นพระกริ่งนะคะ พิเศษเลี่ยมกรอบสีทองเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่ๆ EP วันนี้มีรายการพิเศษหลากหลายรายการมากๆค่ะ ติดตามรับชมได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ พระพุทธชินราชค่ะ พี่ๆสามารถขอชมภาพกับน้องหญิงได้นะคะ ชอบองค์ไหนรายการที่เท่าไหร่แจ้งน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ หลวงพ่อเอียค่ะ เรียมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ เป็นพระกรุนะคะพี่ๆ สามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะพี่ๆ พระปิดตาวัดเขาอ้อนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ พระขุนแผนค่ะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ องค์นี้น้องหญิงไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆเป็นพิเศษเลยนะคะ หลวงพ่อกลั่นค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ทักไลน์เข้ามาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ชื่นชอบองค์ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆ รายการที่ 16 ค่ะ พระขุนแผนค่ะ องค์นี้น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็นพิเศษเลยนะคะ เพียงแค่ 300 ค่ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ หลวงปู่ดู่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ หลวงพ่อมุมค่ะ เรียมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ รูปหล่อพระครูรุ่งค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ องค์นี้น้องหญิงไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ ค่อนข้างเก่าค่ะพี่ๆ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานพร้อมตะกั่วนะคะ เป็นหลังตะกั่วค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปรายการที่ 24 หลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ หลวงพ่อเอียค่ะ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ รายการที่ 26 หลวงพ่อรวยค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ เป็นพระกรุนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ พี่ๆขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ ทุกๆรายการเลยค่ะ ปิดด่วนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ พระนางพญาค่ะ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะพี่ขา หลวงพ่อแช่มค่ะ ต่อไปรายการที่ 31 ค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ต่อไปรายการที่ 32 ค่ะ หลวงพ่อกลั่นค่ะ ต่อไปรายการที่ 33 ค่ะ เป็นเขี้ยวเสืองาแกะนะคะ ต่อไปรายการที่ 34 เป็นพระกรุเนื้อดินค่ะ ต่อไปรายการที่ 35 ค่ะ หลวงพ่อทองสุขค่ะ ต่อไปรายการที่36หลวงพ่อคล้ายค่ะ ชื่นชอบองค์ไหนสามารถโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่7ค่ะ หลวงปู่ทองค่ะ ต่อไปรายการที่38ค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะ ต่อไปรายการที่39ค่ะ เป็นพระปวเรศนะคะ ต่อไปรายการที่40ค่ะ พระร่วงรางปืนค่ะ ขอชมภาพกับน้องหญิงได้ทุกๆรายการเลยนะคะ ปิดด่วนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ รายการที่41หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่12ค่ะ พระปิดตานะคะ รายการที่ 43 ค่ะ ราหูอมจันทร์ค่ะ สามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ รายการที่ 44 ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะ ขอชมภาพชัดๆกับน้องหญิงได้ทุกๆรายการเลยนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนบอกน้องหญิงได้เลยค่ะ รายการที่ 45 หลวงพ่อสุดค่ะ รายการที่ 46 หลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 47 ค่ะพี่ๆ องค์นี้น้องหญิงไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อเงินไหมนะคะ ค่อนข้างเก่ามากๆค่ะ อันนี้กดชัดที่สุดเลยนะคะ ขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ค่ะ รายการที่ 48 ท่านพ่อลีค่ะ รายการที่ 49 เป็นพระกรุนะคะ รายการที่ 50 เป็นตะกรุดค่ะ รายการนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ พี่ๆจะได้รับตะกรุด4อันแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องหญิงพระบ้านค่ะก็เปิดแบ่งปันทั้งหมด50รายการค่ะแบ่งปันพี่ๆเป็นพิเศษเลยค่ะรายการละ300นะคะพี่ๆหากพี่ๆรับคู่จะอยู่ที่500น้องหญิงจัดส่งให้ฟรีไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ๆชื่นชอบองค์ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะขอชมภาพเพิ่มเติมทักไลน์มาหาได้น้องหญิงได้เลยค่ะส่งตรงส่งไวส่งตาม ที่รีวิวเลยค่ะองค์ไหนปิดแล้วต้องขออภัยจริงๆนะคะชื่นชอบแจ้งน้องหญิงไว้ก่อนได้เลยค่ะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบองค์ไหนนะคะจะติดต่อน้องหญิงได้ก็เป็นเบอร์โทรและ ID Line ค่ะน้องหญิงพระบ้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะ 0649738168 ค่ะพี่ๆสามารถสแกน QR Code ได้เช่นเดียวกันค่ะขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงพระบ้านได้ทุกๆรายการเลยค่ะน้องหญิงยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมน้องหญิงพระบ้านทุกๆ EP เลยนะคะแล้วพบกับน้องหญิงได้ใหม่ EP หน้านะคะน้องหญิงพระบ้านสวัสดีค่ะ